ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้การประปาไทยหลายๆคนอาจจะเอ๊ะไม่เคยได้ยินชื่อหลายๆคนอาจจะผ่านแต่ไม่รู้ว่าข้างในอาคารที่สวยงามสง่างามอยู่ด้านหลังดิฉันเนี่ยคืออาคารอะไรนะคะ ผ่านไปอย่างรวดเร็วหนึ่งร้อยปีสำหรับระบบการประปาที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าสร้างเสร็จในรัชกาลที่หกและก็เป็นน้ำประปาที่ใสสะอาดให้คนไทยใช้กันมาระยะเวลาครบหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเอ่อเรื่องราวของน้ำมีเรื่องราวที่น่าสนใจมีความเป็นมาเป็นไปมีวิวัฒนาการที่น่าสนใจอย่างไรวันนี้ดิฉันอยู่กับผู้ว่าการการประปานครหลวงคุณธนศักดิ์วัฒนฐานะค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่เคยไม่เคยทราบมาก่อนดิฉันผ่านจากหน้าโรงพยาบาลรามาผ่านเส้นพระรามหกมาเนี่ยไม่เคยทราบมาก่อนว่าภายใต้รั้วสีส้มเนี่ยคืออาคารพิพิธภัณฑ์
ครับ
การเรียนรู้การประปาไทย
ครับ
อันนี้เนี่ยเราสร้างเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงสวยมากนะคะท่านค่ะด้านหลัง
ครับ สำหรับที่พิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้การประปาไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ เราก่อสร้างขึ้นเพื่อเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ
ค่ะอันนี้ก็คือรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระองค์ท่านแล้วภายในนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะท่านคะ
คุณครับครับ ภายภายในก็ว่าจริงๆแล้ว สถานที่แห่งนี้นะก็คือโรงกรองน้ำสามเสนนะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อใช่ใช่ใช่เราจะรู้จักโรงกรองน้ำสามเสนค่ะ
ก็ น้ำสามเสนครับก็ได้สร้างเสร็จก็สมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับ
อ๋อรัชกาลที่หกค่ะ
ครับซึ่งทรงมาเปิดประปากรุงเทพนะครับที่นี่ก็เมื่อวันที่
ค่ะ
สิบสี่พฤศจิกายน
อ๋อโอ้หนึ่งร้อยปีพอดีเลยคือจริงๆเนี่ยเราทันสมัยมากนะคนไทย
สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ครับตรงนี้ ครับ ครับ
มีน้ำประปาใช้มาหนึ่งร้อยปีแล้วนะคะซึ่งให้บริการมาตอนนั้นนี่ให้บริการในพื้นที่ไหนบ้างคะท่านสมัยรัชกาลที่หก
ครับ ครับ ก็ก็ ก็ก็เรียกว่าสมัยบริเวณนี้มันเขตพระนคร เขตพระนครนี่นะครับเป็นส่วนส่วน
ค่ะเขตพระนคร
ส่วนใหญ่นะตรงนั้นนะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นด้วยนะว่าพอเริ่มที่นครหลวงแล้วนะครับก็เรียกว่าทาง
ค่ะ ค่ะ
ภูมิภาคต่างๆก็ได้มีการ
ค่ะ ก็เริ่มค่อยๆขยายออกไปนะคะจากในส่วนพระนครแล้วก็ไปตอนนี้เนี่ยการประปานครหลวงดูแลพื้นที่ไหนบ้างแล้วคะที่ให้บริการอยู่
ผลิตน้ำขยายใหญ่ไปด้วยครับ ครับ ครับ เราดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
นนทบุรีสมุทรปราการนะครับพื้นที่ทั้งหมดก็
ค่ะ
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ตารางกิโลเมตร
โอ้
นะครับ
ตอนนี้จะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะที่เราให้บริการได้
เราบริการเนี่ยได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ๋อยังเหลืออีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือเรียกว่าถ้าเป็นประชากรก็ประมาณ สิบกว่าล้านคน
โอ
ติดตั้งมิเตอร์ประมาณ
้
สองจุดสอง ล้านรายนะครับตรงนี้ครับ
อ๋อค่ะตอนที่เรามีการประปาเป็นครั้งแรกเนี่ยในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎพระบาทจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนี่ยพระองค์พระองค์ให้พระราโชบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ยังไงคะ
พระเจ้าอยู่หัวครับ ครับ ครับครับ ก็ทรงพระดำริว่าก็อยากให้ ราษฎรของพระองค์นะฮะก็มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง
ค่ะ น้ำสำคัญ
นะครับก็ต้องมีน้ำสำคัญครับ
ค่ะน้ำสำคัญอยากให้คนไทยอยากให้พระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านมีสุขภาพแข็งแรงมาจากการใช้น้ำที่สะอาดนั่นเองผ่านมาหนึ่งร้อยปีแล้วเราสนองพระราชดำริได้เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ว่า
ครับ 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 โอ้ก็ เรียกว่าปนครหลวงนี้ครับก็ได้แยกตัวมาเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบ นะฮะก็ สี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ปีนะครับ
สี่สิบเจ็ดปี
เรียกว่าในในช่วงแรกเนี่ย ประปานครหลวงก็เรียกว่าน้ำก็ยังไม่ไม่ไม่ค่อยพอใช้นะผลิตนะฮะ
ค่ะค่ะ
เรียกว่าน้ำก็อ่อนนะครับตรงในช่วงนั้น
เอ่อเมื่อก่อนยังเน้นขุดบาดาลอ่าเน้นน้ำบาดาลค่ะ
ครับเน้นน้ำบาดาลมาใช้ด้วย นะครับแต่แต่ณปัจจุบันนี้นะครับเรา กำลังการผลิตของเรานะฮะได้สูงสุดวันละ
ค่ะ
ห้าจุดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเนี่ยนะครับแต่เราจ่ายจริงๆเนี่ยตอนนี้ประมาณแค่ห้าล้านเอง
โอ้โห มหาศาล อ๋อแปลว่าจริงๆกำลังการผลิตของเราเนี่ยเกินกว่าความต้องการใช้
ส่วนเกินกว่าครับ ครับ
แล้วความสะอาดล่ะคะท่านคะ
ความสะอาดนี่จริงๆน้ำปลาดื่มได้มาตลอดนะ
ดื่มได้มาตลอด
นะเราประกาศน้ำปลาดื่มได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ค่ะ
นะครับตรงนั้นนะฮะเราให้กระทรวงสาธารณสุขมามาดูแลทุกพื้นที่ของเรานะครับก็
ค่ะ
ตรวจสอบแล้วน้ำเราดื่มได้ตลอดมา
ตอนนี้นอกจากน้ำประปาดื่มได้เรามีน้ำจากพระพิรุณมาเดี๋ยวเราพักครู่หนึ่งกันละกันเดี๋ยวเราจะไปดูภายในอาคารกันละกันนะคะว่าอาคารพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยสวยงามกันขนาดไหนตอนนี้เราพักหนีท่านพระพิรุณก่อนกันละกันค่ะ
ครับ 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 ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มิสุมารุเปิดโรงงานลดกระหน่ำก่อนสิ้นปี จัดงานมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ทั้งกระติกน้ำร้อน หม้อหุงข้าว พัดลม เครื่องปั่นน้ำผลไม้ และเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆ เริ่ม ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สามโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย
เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Mosquito Magnet Black Hole และสเปรย์ไล่ยุง Black Hole ช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุง ด้วยระบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
ลดครั้งยิ่งใหญ่ประจำปี สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มิสุมารุเปิดโรงงานเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน ลดกระหน่ำก่อนสิ้นปี เริ่ม ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สามโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่ม สินค้าหมดแล้วหมดเลย มิสุมารุ เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของคนไทย
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สำนักงานอาสากาชาดสภากาชาดไทย ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมจัดการประกวดผู้สูงวัยสุขภาพดี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชิงโล่รางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ชายหญิง อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป มีภูมิลำเนาในเขตกรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแคปซูลเพชรสังฆาตจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อนี้พระพิรุณจริงๆแล้วท่านให้แบบน้ำมนต์ลงมาเนี่ยนะคะเข้ามาอยู่ภายในอาคารที่พิพิธภัณฑ์ศูนย์การเรียนรู้การประปาไทยนะคะท่านผู้ว่าการการประปานครหลวงคุณธนศักดิ์วัฒนะฐานะยังอยู่กับเราห้องนี้คือห้องอะไรคะท่านผู้ว่าคะ
ครับ เรือนรับรองเจ้าพระยายมราชครับ
อ๋อเรือนรับรองเจ้าพระยายมราช
อ่า ครับ เดิมเป็นโรงสูบน้ำเหมือนกันสร้างเพื่อ ให้เกียรติ ประวัติของเจ้าพระยายมราชนะครับที่
อ๋อ
ทรงดูแลการก่อสร้างประปากรุงเทพครับ
อ๋อเหรอคะท่านเป็นคนดูแลการก่อสร้างการประปาอ๋อค่ะก็เลยให้เป็นเกียรติแล้วเรารู้เพิ่งรู้แปลว่าถนนเส้นนี้ยาวไปเนี่ยคือก็คงจะมีความเกี่ยวข้องกับเจ้าพระยายมราชหมดเลยอ๋อโอ้นี่นะเรื่องราวประวัติศาสตร์จริงแล้วเป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจเห็นบอกว่าห้องนี้เนี่ยยังเป็นห้องรับรอง
ครับ นะครับจนจนแล้วเสร็จครับ ครับครับเกี่ยวกัน ครับครับ ครับครับ
สมเด็จพระเทพด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับเมื่อ
ค่ะ
เรามีการเปิดเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับสมเด็จพระเทพก็มาส่งเปิดที่นี่แล้วก็
ค่ะ อ๋อเปิดที่นี่
นั่งแล้วก็พวกเราก็ร่วมเรียกว่าถ่ายรูปขอถ่ายรูปกับพระองค์ท่าน
อ๋อค่ะค่ะค่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของพิพิธภัณฑ์ภายในพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
นะครับตรงนี้ห้องนี้ ครับ ครับที่พิพิธภัณฑ์นี้นะก็จะมี โรงสูบน้ำนะครับ
โรงสูบน้ำ
โรงสูบน้ำนี่ก็จะมีปั๊มทั้งสูบน้ำดิบเข้ามานะครับแล้วก็สูบ
อืม
น้ำที่จากน้ำของของอดีตนะครับเป็นโรงของโรงอดีตเลยครับตรงนั้นนะครับ
ของของรุ่นปัจจุบันหรือของอดีตคะท่านวะ อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็มี โรงเกิดน้ำตรงนั้นก็จะเป็นที่เก็บสารส้มนะครับ
อ๋อ
ครับเงินสารส้ม
สมัยก่อนแกว่งสันส้มตอนจะไปต้มเนี่ยนะคะแต่จริงๆไปดูว่าทำเป็นระบบโรงงานแล้วมันเป็นยังไงอืม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับใช่ครับก็มีสารส้มนะครับแล้วก็มี
ค่ะ เด็กสมัยนี้รู้จักสารส้มไหมเนี่ย
เป็นถัง ตกตะกอนนะครับตรงนั้นหมายความว่า
<laughs> ค่ะ
พอสารส้มแล้วก็จะสูบลงมาผสมกับน้ำดิบที่เข้ามานะครับถังตะกอนก็จะเป็นขึ้นและลงนะครับเพื่อให้
อ๋อ
น้ำนี่ก็ได้สัมผัสกับสัมผัสกับสารส้มนะครับรวมกันตกตะกอนนะครับ
สารส้มอืม ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วจากนั้นก็ไปยังเรียกว่าถังกรองน้ำ
ค่ะ
ถังกรองน้ำนะครับก็จะเป็นถังกรองน้ำทรายนะมีขวดเล็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากผ่านกรองแล้วก็จะมีไปยัง ถังเก็บน้ำบริสุทธิ์
อ่า
ก็คือเก็บน้ำแล้วก็มีเติมก็คลอรีนฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อโรคนะครับ
คลอรีนเข้าไป ส่วนมาสู่ระบบปัจจุบันก็คือมีการเติมคลอรีนเข้าไปซึ่งก็ในปัจจุบันก็ใช้อยู่
ครับครับ ใช้อยู่ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำประปาที่ทำเนี่ยผ่านขั้นตอนการกรองมาหลายขั้นตอนมาก
ครับครับ
แล้วก็ถึงจะส่งไปให้ตามท่อให้กับบ้านเรือนประชาชนนั้นน้ำประปาสะอาด
ให้ไป ใช่ครับ ครับ สะอาดมากครับ
และปัญหาที่คนเขาบอกว่าน้ำประปาออกมาแล้วมันมีนู่นนี่นู่นนั่นนั่นมันมาจากปัญหาอะไรคะท่าน
อ๋อครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยน้ำประปามีคุณภาพสะอาดมากนะครับถ้าเวลาเปิดก๊อกน้ำมานะครับถ้ามีกลิ่นคลอรีนยิ่งได้มั่นใจแหละเชื้อโรคไม่มีกลิ่นคลอรีนนี้จริงๆเราเปิดทิ้งไว้นะเปิดฝาทิ้งไว้สมมติเราลองใส่ภาชนะนะถ้าชั่วโมงเดียวกลิ่นคลอรีนก็เหลือหมด
ค่ะ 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 ก็หายไปแล้วอ่ะจริงจริงจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยดื่มได้แต่ถ้าทุกคนรู้สึกว่ามันมันกังวลใจกับกลิ่นคลอรีนก็ใส่ขันใส่ถังใส่อะไรแล้วก็
หายไปแล้วครับตรงนี้ครับ ดื่มได้ครับ ครับ ใส่ขวดแล้วแง้มฝานี่ไว้ครับ
แล้วขวดอาใส่ขวดแล้วก็เปิดฝาทิ้งไว้เป็นหลายๆขวดขวดแก้วดีที่สุดเนี่ยนะคะแล้วก็
ไปได้ครับ ครับครับ ครับ ตัวผมเองเนี่ยทั้งครอบครัวเนี่ยดื่มน้ำประปาจากก๊อกเลยนะไม่มีการกรองเลยนะครับ
น้ำประปาเลยอือหือ ค่ะ
แต่ที่เราไปตรวจสอบพบเนี่ยภายในบ้านของผู้ใช้น้ำทั่วไปนะครับเป็นท่อเหล็กอับสังสีบ้างนะครับก็เป็นสนิมพอเปิดมาก็มีกลิ่นสนิม
ค่ะ อ๋อ
นะครับไม่ไม่ได้เปลี่ยนท่อแล้วก็ถังพักน้ำซึ่งตามปกติเนี่ย
โอ้ท่ออืม
อย่างน้อยปีหนึ่งครั้งต้องล้างกับไม่ไม่เคยล้างถังพักที่เก็บน้ำเลย
ค่ะ ค่ะแล้วเราไปไปล้างไงอะคะท่อเธอเนี่ย
ปกติก็ ถังพักน้ำนะก็คืออาจต้องมีการถ้าถังเล็กก็นะก็เอาน้ำทิ้งเอาเอาน้ำออกแล้วกัน
อ่าอ่าแล้วก็ขัด
แล้วก็อาจจะขัดหรือของเราก็มีระบบฉีด
ท่อไป อ๋อคือการประปาก็มีรับบริการไปล้างท่อให้อ๋อก็ดีก็ดีเหมือนกันค่ะ
ฉีดฉีดตะไคร่มีมีรับบริการตรงนี้ครับ ครับครับตรงนี้ครับ รับราคาถูกเหมือนกัน
พูดถึงเรื่องค่ะค่ะค่ะ
ตอนครับตอนนี้เรารับล้างไม่ว่าทางกทมนะฮะเราล้างหมดเลยนะฮะแล้วก็
ค่ะ เพราะกทมก็มีจุดดื่มน้ำ
โรงพยาบาลครับใช่ครับ
ประชาชนทั่วไปหมู่บ้านอะไรรับล้างให้ไหมคะ
ครับหมดเลย ครับเราก็รับล้างเหมือนกันครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่มาของการเกิดน้ำประปาเนี่ยหลายคนอาจจะดูเอ๊ะมันจะน่าเบื่ออะไรหรือเปล่าแต่ดิฉันว่าถ้าเรียนวิทยาศาสตร์แล้ว ชี้ให้เห็นให้เด็กเห็นว่าน้ำที่เราดื่มมันมีที่มายังไงมีที่ไปยังไงมีมีประวัติศาสตร์มีความ
ครับ
ตั้งใจ มีความมั่นใจมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อให้ประชาชนคนไทยมีน้ำประปาแล้วมันผ่านกระบวนการอะไรเหมือนเราเรียนวิทยาศาสตร์ทดลองมัน
ครับ
มาดูที่นี่เนี่ยเด็กจะยิ่งเกิดความประทับใจเกิดความเข้าใจมากขึ้น
ใช่ครับ ครับจริงๆแล้วขั้นตอนการผลิตน้ำเนี่ยก็มีสามขั้นตอนเอง
ค่ะ อ่า
ตกตะกอนกรองฆ่าเชื้อโรค
อ่า
น้ำดีปลามาตกตะกอน นะเราก็ใช้สารส้มในการตกตะกอนนะถ้าตกถ้าตกตะกอนไม่ดีแล้วก็มีสารช่วยเรื่องการตกตะกอนปัจจุบันนะครับแล้วก็มาผ่านการกรองนะครับก็ปัจจุบันเราก็มีการทั้งกรองผ่านถ่านในไซด์ดูดกลิ่นเลยด้วย
ค่ะ อื ม ค่ะ อ่า
แล้วก็ผ่านทางเก็บน้ำแล้วใส่คลอรีนฆ่าเชื้อโรคและสูบใส่น้ำ
ค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าโรงเรียนต่างๆหรือว่าองค์กรต่างๆอยากมาดูพิพิธภัณฑ์เพราะจริงๆแล้วสวยมากนะคะเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่อยู่มาร้อยปีแล้วนะคะอยากให้มาศึกษาอยากมาเรียนรู้ระบบเนี่ยมาดูได้ยังไง
ครับ ก็เชิญชวนเลยแล้วกันฮะว่า
ค่ะ
ถ้าไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถาบันการศึกษานะครับหรือประชาชนผู้สนใจถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับมาขอดูนะครับเป็นหมู่คณะเรามีให้ดูช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะครับตรงนี้นะครับ
ค่ะ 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 อ๋อ
ก็โทรศัพท์หมายเลข
ค่ะ
ศูนย์สอง ห้า ห้าศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับแล้วก็ต่อหมายเลขหนึ่งสอง
โอ้โหจำเบอร์ได้อีก
หกเจ็ดกับหนึ่งสองหกแปดนะครับสองเลขครับสองเลข
หนึ่งสองหกเจ็ดหนึ่งสองหกแปดค่ะเออเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมคะท่านคะ
อ่าไม่ไม่มีครับมาดูฟรี
อ๋อมาดูฟรีเลย
มาดูฟรีแล้วมีของอาหารให้ทานน้ำอะไรให้ฟรีหมดเลยนะครับ
โอ้โหตายบริการอีกดูฟรีมีของแจก
ครับ ครับครับ
มีของให้ทานด้วยนะคะเรียกว่าอยากจะให้ทุกคนมามีความภาคภูมิใจในระบบการประปาไทยเราผลิตน้ำมาให้คนไทยใช้มาหนึ่งร้อยปีแล้วเรื่องราวนี้จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคได้อย่างไรต้องมาชมที่พิพิธภัณฑ์การเรียนรู้การประปาไทยนั่นเองวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้ว่าการการประปานครหลวงคุณธนศักดิ์วัฒนฐานะขอบพระคุณมากค่ะท่านค่ะเอาละค่ะหมดเวลาสำหรับช่วยคิดช่วยทำแล้วกลับไปที่น้องโอ๊คน้องโจนและสาวๆหนุ่มๆครอบครัวข่าวเช้าวันนี้เราสองคนลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ